เรือไม่ใช่ลำเล็กหรอกลำใหญ่
เดี๋ยวส่งของลูกน้องอ๋อที่ออฟฟิศไม่มีโปรแกรมเหรอ เหรอแหมอุตส่าห์จะให้ลดริ้วรอย
ขายเรือขายเรือ
หมุนมาเร็วคนละทาง
วางใจไปกับช้างชูงวงเย้
ปิดแล้ว
น่าจะขึ้นเยอะเกือบเต็มแล้ว
แต่แต่ว่า
แต่กลางคืนก็ไม่ขายของนะ
เขาจะขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ เป็นหลักนะครับ
คุณชูชัยอ่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
มันก็เวลาผิดแล้วไงเพราะ ก็เริ่ม เริ่มปิด
อ่า
ช้างโฮมสเตย์
ความที่โฮมสเตย์นะครับห้องพัก
ยาย แต่วันธรรมดานะ
นี่นั่งข้างบน
ตามใจ ตามใจ ทำยังไงต่อไปตกไป
แล้วอ่ะ
ตามไปตีแซ่ไป
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ไงท่าเรือคุณย่าที่เรานั่ง
บ้านนี้เท่อะ
สีชมพู
กระเด็นมาจากไกล
แวะ
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
มองเรื่องเดียวหมดเลย
ตาตาลูกวาวเลย
น้ำหูน้ำตาไหล
อะไรนะป๋า
เมื่อกี้ในร้านเกียร์ที่ร้านเมื่อกี้ตาลูกวาวเลย
จะยกคนขึ้นจะยกคนขึ้นบกแล้ว
ตาสว่างโล่ง
ตาสว่างเลย
ยกคน
ทองลีทองลี
นะ เนี่ยนอนในเรือนี่มั้ย
ไหนไหน
เช่าเรือนอน
ไม่แจ๋ว โอ้ย เออศาลเจ้าเลยอ่ะเรือเนี่ย
อุ้ย บ้านบ้าน
เจ๋งใช่ไหม
นั่งมาแล้วเจ๋งห้องห้อง เนี่ยนี่เพิ่งเกิดร้านนี้
ไหนพี่ เฮ้ยนี่เปิดเลยเนี่ยโอ้ยสวยมาก
เอาผ่านร้านนะผ่านร้าน ผ่านร้าน ผ่านเซเว่นนะ
เย็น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 
บรรยากาศ
เป็นวุ้นเป็นวุ้น
ยามอะไรยามยามพบค่ำ ระวังโทรศัพท์ตกนะพี่อ้นตกตกไปแล้วจบเลย
จบข่าว
สวัสดีครับ ครับผม
หายาก สมัยก่อน
เออเนี่ยหาดูยาก
บ้าน ทุกทราย
เออ
ทุกทราย
เก่า
อันนี้ยังเล็กนะ
นี่เลยเหรอ
ยังเล็ก ทราย
เก่าดูเครื่อง
มันทรายที
สะพานไม้ข้าม
ทุกทรายทีโอ้โหปิ่นน้ำแล้ว แล้วก็ใช้ทอ
ห้าสิบสาม
ใช้ทอไม้ไม้ไผ่ทอ
ใกล้จนแบบไม่ได้มาเลย
รอดได้
ตลาดน้ำไหนที่ไปหมด
กาแฟโบราณ บางวันเป็นคนเยอะนะวันเสาร์อาทิตย์
ถ้าราคาต้องไม่ได้สังกะสี
แล้วต้องเป็นอะไร
เป็นไม้ เป็นหินเก่าไม่ไม้ก็เป็นไอ้กระเบื้อง กระเบื้องไอ้นั่นน่ะเป็นเหลี่ยมๆนะ อืม เนี่ยอย่างนี้รุ่นเก่าเนี่ย
ก็ปลูกติดบ้านเหรอฮะติดบ้านนอน ก็เสีย ได้เลยหายาว่าสองที่